เอาล่ะเอาล่ะ
เอาเลย สวัสดีครับ สวัสดี <laughs> ผัวเมียชอบตกปลานะครับ เมียจัดไปแล้วหนึ่งตัว ใช้สวยๆ จัดไปแล้ว หนึ่งตัวหนึ่งตัว หมายธรรมชาติครับหมายธรรมชาติ ยามเย็นยามเย็น ตีก็ดีนะ ก็ดีจัดเต็ม หนึ่งตัวไซส์สวยๆ
อะไร โอ้โห
คำฟัง
เออ
ค่อยๆลากมาเออ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับ จะมืดแล้ว
มันว่ามันไม่ใช่คันไฟเบอร์ของเธออะมันไม่เป็นพลาสติกอะ
เออมันคันธรรมดามันอ่อน อ่อนเลยแหละ
เออ
แต่ก็ตีได้อยู่อ่ะตีไว้ก็ใช้ไปก่อน ยังไงก็ได้ตัวหนึ่งแล้วอ่ะ
มองไม่เห็นแล้วว่าว่ามันมาถึงนี่แล้ว
ตกปลายามเย็นครับผัวเมียชอบตกปลายามเย็น
เราชอบพันไม้
มือสปินมือสปินนะครับมาตกล็อกเบส มาตกล็อกหยดน้ำ ล็อกคันสั่งตรงจากลาซาด้าเลยจ้ะ อืมดูปลาขึ้นนู่นปลาจิบ
ไอ้นี่ปลาอะไรวะปลาเพียน
มีอยู่นะอ่ะไอ้มันอยู่หน้าท้องไง
เออ ไม่ได้ไม่ได้เลย กลัวข้ามฟากมากเลย
นั่นนั่นก็ขึ้นนะจิบขึ้นก่อนนะ ทำไร
หน้าท้อง
จะตียังไงก่อน
ให้ถือจกเอาก็ได้ มองยอดไม้ไว้ เล็งยอดไม้ไว้
ยังไงก็โดนยัดไม้ยังไงก็โดน อือ
โดนไม่โดน
ฟูอ่ะ ถ้าตีไงฟูลงไหว ฝึกฝึกปลายฝึกฝึกปลาย
แต่ก็ไม่เท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกอ่ะมันไอ้นี่อ่ะเวลามุ่นกลับอ่ะ
มันต้องปรับน่วงปรับคอนสปูล
อะไรวะโอ้นึกว่าปลากิน
เยอะไปเบาๆมันเยอะไปได้มุ่นไหมเช่ก็ได้ จะดีจัดเต็มเข้า action ดีอยู่แล้ว
มองไม่เห็นแล้วอ่ะ
มีอะไรใช่ไหม ไป จบคลิป จบคลิป เอ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องคุณเมียชอบตกปลา มาแข่งกับส้มเดย์ อะไรนะ นักกลมส้มเดย์อันนี้ตัวกลมครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะ เราถ่ายทำกันแบบบ้านๆเลย สวัสดีครับ